มาตามกันต่อนะคะ เรื่องเด่นใจฟูในช่วงนี้ของบอสลิสของเราค่ะสำหรับ GQ Spain นะคะ ได้มีการลง IG คลิป Reels ค่ะ ก็เป็นคลิปที่มียอดรับชมสูงที่สุดสำหรับ GQ Spain ในปี 2025 นะคะสำหรับลิซ่าลุคสั่งตัดพิเศษจากหลุยส์วิกตองนะคะ ในงาน Met Gala 2025 ที่ผ่านมาค่ะ แล้วล่าสุดพี่จีซูนะคะโรเซ่แล้วก็เจนนี่ค่ะ ได้มีการส่ง food truck support ลิซ่า today ในวันนี้เลยนะคะ ใจฟูตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องลีอาช่วงนี้ก็เข้ากองถ่ายถ่ายหนังไทโก้กันต่อนะคะ food truck ก็ถือว่า member น่ารักเป็นอย่างมากเลยนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ ก็มีอาหารการกินจุกๆกันไปเลยค่ะ แล้วทีนี้มีเรื่องมาเล่ากันต่อนะคะ ทีมงานยกให้ลิซ่ากลับมากองถ่ายเพื่อกล่าวอำลาทุกคนแม้ว่าจะถ่ายงานเสร็จแล้วก็ตามค่ะ บอกว่า 13 ปีในวงการนี้ยังไม่เคยเจอแบบนี้กันเลยนะคะ มีแบบทีมงานคนหนึ่งได้แบบเล่าเรื่องราวบอกว่าผมทำงานด้านแบบ production มิวสิกวิดีโอมาทั้งหมด 13 ปี เมื่อแบบปีที่แล้วระหว่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของ Blackpink ลิซ่าก็ถ่ายซีนถ่าย part ของตนเองน่ะเสร็จหมดแล้ว และกำลังแบบจะกลับแล้วอะไรอย่างนี้ เธอก็แบบว่าใส่เสื้อผ้าชุดลำลองล้างหน้าล้าง makeup ออกหมดแล้ว แต่เธอก็เดินทางกลับมาที่กองถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะ เพียงเพราะแบบที่จะกล่าวอำลาขอบคุณทีมงานทีละคนทีละคนอะไรประมาณนี้ ในขณะที่ member คนอื่นก็กำลังถ่ายงานถ่ายทำ part ของตนเองกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการทำงานของผมเลย ที่ได้เห็นไอดอลคนหนึ่ง แม้ว่าจะมีประสบการณ์ในวงการมานานขนาดนี้ แล้วยังปฏิบัติกับทีมงานทุกคน ด้วยความสุภาพและให้เกียรติคนอื่นอย่างแท้จริง กับความสำเร็จที่ไม่เคยเปลี่ยนนิสัยลิซ่ากับมารยาทที่งดงาม สมมงระดับโลกเป็นอย่างมากเลยนะคะลิซ่าก็พิสูจน์ตัวตนด้วยการถ่อมตัวหลังกล้องประมาณนี้เลยค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า